นี่พี่น้อง เรียบร้อยผลงานเจี๊ยบ อย่าตายนะ ต้องรอดนะจ๊ะ ถ้ารอดนี้ได้หลายต้นเลย ไหนนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ประมาณ 15 ต้นพี่น้อง นั่นแหละ เฮาทำมาเบิ่งผลผลิตกันว่า จะตายหรือจะร่วง โอเค ไปเลยเด้อจ้า ห้างแถวๆ บ้านพวกเจี๊ยบ เขาก็บอกวิธีการกินไปลองว่า นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้มาหาพี่น้อง มาซื้อดิน ดินเอาไปใส่ต้นพริก
Saa työntää itse viini.
โมดิฟาย ไปเร็ว อ่ะ เดินเร็วเดิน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  เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว
Ei. Se tietää, mitä leikkaa.
อ่ะ เดินเดินเดิน เป็นไงพี่น้อง เขามีรถให้เล่นเอง
Kaikista.
You can only go back, never go here. เอมิน บูบูลง มาเด้อจ้า เจี๊ยบได้ราสเบอร์รี่พี่น้อง ไอ้ที่ว่าจะดังๆ ในติ๊กต็อกไหม เขาเอามาขายเด้ ห้างแถวๆ บ้านพวกเจี๊ยบ เขาก็บอกวิธีการกินไปลองว่า ให้รอ 1 ชั่วโมง แต่เจี๊ยบบอก นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ ราสเบอร์รี่มันจะออกเปรี้ยว ช็อกโกแลตกับนม หวาน เปรี้ยวหวาน
Täällä on ravintola Isme myös.
Eikö niin?
ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังสว่างอยู่ ส่วนมากบ่อนเจี๊ยบอยู่มันสิมีแต่นาเนาะจ้ะ ทุ่งนา เริ่มเหลืองแล้ว I think something die อยู่เนาะ เบิ่งพี่น้อง มีแต่ทุ่งนา เจี๊ยบอุตส่าห์ขี่รถมาเบิ่งป่าเห็ด ป่าบลูเบอร์รี่ แต่ว่าส่วนมากมันก็สิมีบ้านคนบ้านหยังอยู่ เจี๊ยบก็เลยบ่กล้านะจ๊ะ ทางนี้เริ่มสุกแล้ว ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง อร่อยมาก แฟนเจี๊ยบก็กิน Raspberry in white milk chocolate. สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ เท่านั้นจ้ะ นี่เด้พี่น้องเนี่ยต้นพริก แล้วก็กระถางปลูกพริก นี่ เดี๋ยวเจี๊ยบสิปลูกให้มันต้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็สิแยกออกนะจ๊ะ แล้วก็สิไปซื้อกระถางยาวๆ มาใส่ อันนี้แม่ย่าลาวให้เอากรวดหินใส่ก่อนเพิ่นว่า แล้วก็เอาขี้ดินใส่บัดนี้ ขี้ดินไปเก็บไปซื้อมาในห้างมื้อนี้แหละ 2 ยูโรไหม
Ja.
ประมาณ 2 ยูโรกว่าๆ 60 70 บาท อะไร โอเค โอ้โห ขี้ดินข้างในมันจะเป็นจังซี่พี่น้อง สีดำออกน้ำตาลนิดนึง ใส่ ถ้าใส่มันเต็ม บ่ต้องเต็มปานใด แต่เฮาเผื่อเวลาเฮารดน้ำไปนำแล้วบัดนี้ ดินมันจะอะไรนะ ดูดน้ำบัดนี้ ต้นพริกเขา หลายต้นอยู่เลยนี่ พี่บุ๋มลาวให้มา หมู่ของลาวให้มานะจ๊ะ แล้วลาวก็มาแบ่งเจี๊ยบอีก อันนี้เจี๊ยบปลูกก่อนพี่น้อง แล้วเจี๊ยบก็สิ ถ้ามันใหญ่หน่อยหนึ่งเจี๊ยบก็สิแยกออก เพราะว่าเฮายังบ่มีกระถางเนาะ พอไปซื้อนี่เขาก็ปิดหมดแล้ว เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ Honey, you go get water ดิ Water ว่าหันอะ One cup because I hope him not die. <laughs> เจี๊ยบก็บ่เคยปลูก ปลูกแบบเอามาแยกแบบนี้ ดุนเหรอ อย่าตายนะคะ รอดนะ เธอต้องรอดนะ อะไร I say not die. หมากูอ้วนๆ เว้ย เอามันลงในวันนี้นะ
ทำอะไร
<laughs> นี่ไง ได้แล้ว
Max, ei. Max.
I need to put somewhere here. Same same sun like this. And about day him sun not about him, you know. เพื่อมัน นี่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงาน ล้างมือก่อน นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวนะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยผลงานเจี๊ยบ อย่าตายนะ ต้องรอดนะจ๊ะ ถ้ารอดนี้ได้หลายต้นเลย ไหนนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ประมาณ 15 ต้นพี่น้อง นั่นแหละ เฮาทำมาเบิ่งผลผลิตกันว่า จะตายหรือจะร่วง โอเค ไปเลยเด้อจ้า